เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะฮะ Nintendo Switch ผมมามาแล้ว ขึ้นชื่อเลยว่าตอนนี้กำลังดังในช่วงเกม แน่ๆ ผมก็เลยต้องจัดมา อยากลองว่ามันเป็นยังไง อ่ะ จัดมาพร้อมกับสองเกมแรก แต่ผมไม่เอา วัน ทู Switch มา เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะเล่นได้ไม่นานอะแต่ถ้าเล่นกับคนอื่นน่าจะได้ครับผม แต่ว่านี่ผมเล่นคนเดียวไง ผมก็เลยต้องซื้อสองเกมนี้มา Zelda กับ Bomberman โอเคนะ มาดูตัวเครื่องกันหรือว่าจะดูนี่ก่อนดี เอาตัวเครื่องก่อนดีกว่า เอาอันนี้ไว้ที่หลังกระเป๋า Nintendo ครับผม นี่นะ ดูด้านข้างของดูด้านบน เขียนว่า Nintendo นะฮะ ด้านข้างอันนี้จะเป็นภาพครับ สองด้านนี้เหมือนกันเลย โอเค เรามาแกะกล่องด้านในดีกว่า นี่นะฮะ หน้าตาของพระเอกงาน ใครจะเห็นว่ามันมันเหมือนแท็บเล็ตอะดูตอนแรกอะผมคิดว่ามันใช่อะมันมันแท็บเล็ตเลยอะคือมันใหญ่พอๆกันในจอยนะฮะ นะครับ มีไฟด้วย จะเห็นชัดเลย สวยครับ สวยมาก แต่ผมเลือกที่จะซื้อสีสีเทาดำมานะ เพราะว่ามันมันมันดูแล้วมันสบายตากว่าเหมือนกับ พี สี่ ฮะที่เขาทำมาเป็นสีดำแต่สำหรับคนที่ชอบสีขาวก็ซื้อสีขาวไปนะฮะ แต่ผมจะซื้อสีนี้ โอเค ส่วนตัวเครื่องนะฮะ ค่อนข้างหนาพอสมควร แต่ถือว่าบางอยู่ บางกว่าบางกว่าวีต้ามั้ง หรือประมาณวีต้านี่แหละ แต่ว่าเครื่องใหญ่กว่าเยอะเลย แล้วก็เอาจอยนะฮะ เสียบลงไป ให้เป็นเสียงแบบนี้ ระวังนะครับ เสียบลงไปไม่สุดไม่มีเสียงมันจะแบบเนี้ย ไม่มีเสียงนะ คือคือยังไม่สุดนะ ต้องกดให้มันดังเสียงนะฮะผมเล่นไว้อยู่แล้วครับผม คือเล่นตั้งแต่ที่ร้านแล้ว ไปซื้อเครื่องมาก็เล่นเซลดาไว้ก่อนเลยนะฮะ เราอย่าเพิ่งไปสนใจมัน เราไปดูข้างในก่อน แกะกล่องปุ๊บ ด้านในที่พบนะฮะ ก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ โอเค เราต้องออกสำเนียงให้ชัด แล้วก็อย่างที่สองเลย power นะฮะ adapter นั่นเอง แกะให้ดูเลย ของ Nintendo เลยนะฮะ ถุงโยนทิ้งไปก่อน นี่นะครับ อยากจะบอกว่า ยู เอส บี เห็นเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ Type C หรืออะไรสักอย่าง อะไรเนี่ยแหละ อืม คือมีขายตามท้องตลาดแล้วฮะ ก็คือมันจะสามารถชาร์จไวกว่าสาย ยู เอส บี ปกติ อันนี้ผมรู้มานะ สำหรับคนอื่นที่อยากหาไปดูก็ลองไปดูได้นะ แล้วก็นี่ สองอันนี้ ที่เขาแถมมาให้ ที่บอกว่าเอาไว้เล่นอะไรนะ พวกเกมที่ต้องใช้สองคนอะ เออ มัน มันหนักอยู่นะ ผมนึกว่ามันเบานะ เห็นในเขารีวิวกัน เลยมารีวิวตัวเองแล้วมันก็ สวยดีครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบจอยนะฮะ ผมจะพูดแบบภาษาของผมเลย ผมไม่เอาเน้นไม่เอาภาษาอะไรละ ไม่เอาภาษาอังกฤษละ อันนี้นะ คือเสียบจอยไปก็จะดูเป็นน้องหมา อย่างที่คนอื่นเขาพูดกันนะฮะ ผมถอดใจ ถอดจอยก่อน ถอดลำบาก เล็บยาว นี่นะครับ นี่เลย เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบอีกข้างหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ก็ยังเล่นได้ปกติ กดได้ นี่ครับ เป็นน้องหมาแล้วเห็นไหม <laughs> ผมเห็นของฝรั่งเอาปากน้องหมามาติด มีลิ้น <laughs> ก็ดูดีนะ โอเค เรามาถึงตัวสุดท้าย <sighs> ของเยอะมาก ถือว่าคุ้มกับราคานะฮะ ที่ได้มา นี่นะครับ ตัวเขาเรียกว่าตัวด็อกอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เอาไว้ต่อกับพวกทีวีนะฮะ แล้วก็เปิดได้ ด้านในก็จะเห็นว่ามีพอร์ตต่างๆนะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ไอ้อะไรเนี่ย เอ ซี adapter ครับผม ก็คือจะต่อเล่นกับทีวีได้เลยนะฮะ เท่านี้ครับ ของในกล่อง ไม่มีอะไรมากเลย ทุกอย่างครบปกติหมด อ่ะ เมื่อกี้ค้างเอาไว้กับ เอ่อ ไอตัวกระเป๋านะฮะ ใช่ เมื่อกี้ค้างไว้ จะมาบอกกันให้รู้เลย สักครู่นะครับ เก็บของก่อน รก เดี๋ยวมันรก โอเคนะ นี่ก็คือคร่าวๆในกล่องนะครับ ทั้งหมดของ Nintendo Switch นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะ กล่องนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค มาถึง นี่ กระเป๋าของ Nintendo นะฮะ เห็นบอกว่าแถมฟิล์มมาให้ ใช่ แถมมาให้ผมติดแล้วด้วย ติดที่ร้านเลยนะฮะ นี่นะครับ กระเป๋า สวยครับ วันนี้ก็เดินถือไปถือมาล่อนเลย โอเค นี่นะจะมีโลโก้ Nintendo Switch นะฮะ คือเป็นปั๊มลงไปเลยนะครับ อยู่ด้านในนะฮะ ครับ ด้านใน ผมใส่แผ่น ใส่ตลับเกมไว้แล้ว หนึ่งเกม หนึ่งก็คือ Bomberman นะฮะ มันสามารถตั้งได้ อันนี้ผมชอบมาก คือถ้าไปเล่นที่อื่นอ่ะ เอาขึ้นมา ดันกับขอบไปนะฮะ แล้วก็เอาตัวเครื่องอ่ะ มาวาง แบบนี้ แล้วเราก็เล่น นี่เลย เล่นได้เลยครับ สบายมาก ไปไหนก็ เนี่ย ถอดวางแม่งเลย <laughs> โอเคนะ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของในกล่องนะมีหมดเลยนะครับ ที่ได้มานี่ อยู่รวมตรงนี้หมดแล้วนะฮะ ส่วนสองเกมเนี้ยคงต้องใช้เวลาเล่นอีกหน่อย แต่ Bomberman นะแป๊บเดียวแหละ แต่ Zelda น่าจะนานอยู่นะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้ ใครที่สนใจ Nintendo Switch นะฮะ เออ ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่ง ก็คือทางด้านหลังเนี่ย ไอตัวเนี้ย ขาตั้งมันเนี่ย มันโคตรเปราะบาง ผมขอบอกตรงๆเลยว่ามันเปราะบางมากนะฮะ คือเนี่ยดึง ดึงแป๊บเดียวก็หลุดแล้วจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ผมดึงออกมาแม่งหลุดเลยปุ๊บ อ้าว ซวย ก็เลยต่อเข้าไปใหม่ แต่ก็เขาก็ทำมาสมกับตัวมันนะ แต่จริงๆอยากให้มันหนากว่านี้หน่อยอ่ะ แต่ก็นะ พื้นที่ใช้สอยมันน้อย <laughs> ก็ต้องเข้าใจ ด้านหลังนี้น่าจะเป็นลำโพงนะ มีทั้งข้างหน้าข้างหลังหรือเปล่า สองรูนี้ด้วย แต่เสียดายอย่าง ไม่มีกล้อง ตัวเครื่องไม่มีกล้องเลยนะ ตรงไหนก็ไม่มีเลยดูดิ ไม่มีกล้องนะฮะ ผมงงมาก โอเคนะฮะ ก็ขอฝากไว้สำหรับใครที่เป็นนักเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะ ก็ถามว่าควรซื้อไหม ตอนนี้ผมคิดว่า ก็น่าอยากจะซื้อ ก็น่าจะซื้ออยู่นะ น่าอยากให้ อยากให้ทุกคนซื้ออยู่นะ เพราะว่าเดือนหน้า เดือนที่จะถึงเนี่ย หรือไม่ก็เดือนนี้แหละ มีเกมออกอยู่เยอะนะฮะ หลายเกมอยู่เหมือนกัน ทำเป็นเล่นไปนะฮะ หน้าตาของมันครับ โอเคนะครับ สนใจก็ไปจับจองกันเรียบร้อย ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ผมเริ่มลิ้นพันและอยากเล่นเกิน ไปจับจองกันได้เลยนะฮะ คือตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ ที่ร้านไหนขายเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่ร้านที่ผมไปเอามาขายเครื่องแค่ หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉพาะเครื่องนะฮะ อีกสองเกมนี้ไม่รวมนะฮะ กระเป๋าก็ไม่รวม ซื้อแยกต่างหาก หมดไปก็อ่วมอยู่นะฮะ โอเคครับ ฝากไว้นะฮะ ใครที่ชอบ หรือใครที่อยากเอาไปเล่นนอกบ้าน เล่นเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ย ได้ครับผมตัวนี้ ผมยอมรับเลยว่าดีจริงๆ โอเคนะครับ ก็ขอฝากกันไว้เท่านี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว วันหลังถ้าผมมีเกมอะไรที่อยากจะมารีวิวเดี๋ยวจะมาให้ดูนะฮะ เกมแปลกๆ หรือไม่ว่าเกมที่มัน มันดังๆอ่ะ เดี๋ยวจะเอามา ตัวนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม นะฮะ อย่าลืมไปจับจองน้องหมาตัวนี้กันนะครับ ขอทุกคนโชคดีครับผม เล่นเกมกันอย่างสนุกนะฮะ อย่าไปเครียดมัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ